เอาละครับก็สวัสดีท่านทั้งหลายที่มารับชมตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Megadimension Neptunia VIIR นั่นเอง หลังจากครั้งที่แล้วเราได้สู้กับ เทพธิดาแห่งความมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ กลับบ้าน <laughs> ไม่สิกลับฐานไปฉลอง และดูซิว่าเราจะทำยังไงต่อกับพวกเนปจูนดี พอเราก็จัดการกับดาร์คโพโพเรียบร้อย
ここに行ってみよう。
ก็เหลือแค่หาวิธีที่ทำให้พวกเนปจูนได้กลับบ้านกัน
ただいまー。
จะว่าไปมีอะไรให้ซื้อไหม มีเงินตั้ง 1,500 แล้วนี่ ซื้อให้เนปเกียร์ด้วยกันเพราะว่า อุซเมะมีอาวุธแล้ว เนปเกียร์ยังไม่มี เพราะงั้นซื้อให้ เนปเกียร์หน่อย Movement Speed เพิ่มขึ้น โอเค เรามา ฉลอง
一時はどうなるかと思ったけど、勝ててよかったね。
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แต่ดีใจนะที่พวกเราชนะ
そうだね。でも、どうして急にシェアが得られるようになったんだろう。
หนูก็ด้วย แต่แค่หนูสงสัยว่าทำไมพวกเราถึงสามารถเก็บเกี่ยวแชร์ได้
シェアって人間からしか得られないはずだよね。
ไม่ใช่ว่าแชร์ที่ได้นี่ได้มาจากเฉพาะมนุษย์อย่างเดียวงั้นเหรอ
それは俺から説明しよう。
ให้ผมอธิบายนะครับ
と、その前に、うずめはどこだい？
แต่ก่อนอื่น คุณอุซึเมะไปไหนนั่นเหรอครับ
うずめさんなら先にシャワーを浴びに屋上に行きましたけど。
คุณอุซึเมะเห็นว่าจะไปที่ด่านฟ้าเพื่อไปอาบน้ำก่อนนะ
なら好都合だ。これから話すことは、うずめに聞かれたら困るからね。
งั้นคงต้องปล่อยนางไปนะครับ ผมไม่อยากให้อุซุเมะต้อง overheat ในระหว่างที่ผมอธิบายเรื่องยากๆ
それってどういうことなんですか？
หมายความว่าไงงั้นเหรอ
うずめにはある特殊能力があるんだ。
ผมคิดว่าน่าจะเป็นความสามารถพิเศษของอุซุเมะก็ได้นะครับ
特殊能力？
ความสามารถพิเศษเหรอ
彼女には自分の妄想を現実に変える力があるんだ。
ในช่วงที่เธอเข้าสู่โหมดฝันกลางวันอยู่ตอนนั้นนะครับ
それってつまり世界事象に干渉できるってことですよね。
เอ๊ะ หรือคุณจะบอกว่าความสามารถของกุซุมิก็คือการเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองคิดและก็ตัวเองฝันเนี่ยให้กลายเป็นความจริงได้อย่างนั้นเหรอ
けど、そんなことできるんですか？
แต่ว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่ทำอย่างนั้นได้
さすがに大規模な事象への干渉、改変はできないけれど、彼女にはその力があるんだ。
ถึงตัวอุซุมิเองจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในระดับสเกลใหญ่ๆ หรือระดับที่เปลี่ยนโลกได้ แต่มันก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
二人にも心当たりはないかい？彼女が妄想したことにより、都合のいい結果が起きたこと。
จริงๆ แล้วทั้งสองคนก็เคยมีประสบการณ์ระหว่างที่เธอกำลังจินตนาการอยู่ใช่ไหมล่ะครับ
あ、もしかしてプリンの材料ですか？
จริงสิ เกี่ยวกับวัตถุดิบในการทำพุดดิ้งด้วย
そうだ。あの時彼女は妄想し望んだんだ。君たちとプリンを作って食べることを。
ใช่แล้วครับ อุซุเมะได้จินตนาการและได้ขอให้ทั้งสองคนสร้างแล้วก็ได้กินพุดดิ้ง
だから材料を手に入れることができたんだ。
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทั้งสองคนถึงสามารถหาวัตถุดิบได้นะครับ
そして今日も彼女はあの場所で妄想し願った。
และผมคิดว่าเธอคงกำลังนึกภาพและจินตนาการในการต่อสู้ของพวกเราอยู่นะครับ
俺たちモンスターから信仰心を得られることにより、3人で共に女神化することを。
เธอต้องการให้พวกเราทั้งสามคนได้รับแชร์จากเหล่ามอนสเตอร์ และสามารถแปลงร่างได้
だからあの時急にシェアエネルギーを得られるようになったんだ。
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงได้แชร์มาสินะ
すごいじゃん、超チート能力じゃん。
สุดยอดไปเลยแบบนี้มันเหมือนสูตรโค้ดเลยนี่นะ
え？けど、どうしてそんな便利な能力を今まで使わなかったの？うまく使えばデカブツも倒せたんじゃないの？
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นทำไมเธอถึงไม่ใช้ความสามารถที่ตั้งแต่แรกล่ะ ถ้าเธอใช้น่าจะจัดการเจ้ายักษ์ใหญ่นั่นได้ง่ายๆเลยนี่นะ
この力は少々厄介なところがあってね。うずめが本気で妄想しなければいけない以上、狙って発動させることはできないんだ。
อาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถในการนึกภาพหรือจินตนาการของอุซุเมะในตอนนั้น ยังไม่ถึงขั้นที่จะเรียกว่าต่อสู้กับเจ้ายักษ์นั่นได้พอนะครับ
そしてそれは、彼女の妄想に込められた無意識な願いによって、
หรือจะบอกก็คือ
事象への干渉規模が決まると言っている。
การต่อสู้แบบตัวต่อตัวของอุซุเมะคิดไว้อยู่แล้วแหละว่ามันเกินกำลัง
だから俺は、君たち二人には本当に感謝している。
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องขอบคุณทั้งสองคนมาก
うずめにこの世界のシェアのありさまを変えさせてくれたのだから。
เพราะว่าทั้งสองคนได้ช่วยอุซุเมะทำให้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในตอนนี้ได้ สถานะของแชร์ในโลกนี้เองก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะครับ
手遅れでなければ、この世界の崩壊も止まってくれればいいんだが。
ผมหวังได้เลยว่าพวกเราในตอนนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะสามารถสร้างสรรค์โลกใบนี้ได้นะครับ
そっか。だから海はあの時、ちょっと誘導的なことを言ったんだね。
เข้าใจแล้วยูมิโอ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนายจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเธอสินะ
よく気づいたね。
ผมแปลกใจจริงๆที่คุณเดาถูก
まあ、偶然ってやつ？珍しく海代がうずめの話に乗ってたから、ちょっと気になってたんだ。
เอาจริงๆนะ ฉันว่าคุณเองก็หาโอกาสที่จะคุยกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องราวของอุซุเมะอยู่แล้วนี่นะ เพราะงั้นฉันพอจะเดาออกได้แหละ
そういうことだから、この能力については、くれぐれもうずめには内緒で頼むよ。
ในเมื่อพวกคุณเข้าใจถึงความสามารถของคุณอุซุเมะ นั้นคุณช่วยสัญญาหน่อยนะครับว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสำหรับเธอ โอเค ต่อกันเลย
やっと終わったんだな。
ในที่สุดก็จบสักทีสินะ
ねえ、うずめ、ちょっといいかな。
นี่อุซุเมะ ฉันขอถาม ฉันขอคุยกับเธอสักหน่อยได้ไหม
お、なんだネプッチ、改まって。
อะอะไรเหรอเนปจิ มาสิ อันนี้
これからうずめはどうするのか気になっちゃってさ。
ฉันก็แค่สงสัยว่าเธอมีแผนจะทำอะไรต่อไปงั้นเหรอ
なんだ、そんなことか。そりゃ、次はポットでの紫ババアを倒すに決まってる。
แน่นอน ก็แค่จัดการยายคุณป้าม่วง หมวกม่วงนั่นก็พอ
ま、デカブツを倒した俺の敵じゃないと思うがな。
และฉันคิดว่าเธอไม่ใช่คู่ต่อสู้เท่ากับเจ้ายักษ์ใหญ่ที่ฉันเพิ่งฆ่าไปหรอกนะ
じゃあ、マジカンヌを倒したら次はどうするの？
โอเค เธอจะไปจัดการมาจิคอนสินะ แล้วไงต่อ
次はって。
แล้วไงต่อ
ああ、なんだ、そういうことか。
อ๋อ นั่นคือที่เธอกำลังหมายถึงสินะ
じゃあ、私が、なんて言いたいかもわかるよね。
เธอคงรู้สินะว่าฉันจะพูดถึงอะไร
ああ、一緒にネプッチの世界に行こう。だろ。
เธออยากจะให้ฉันไปกับเธอใช่ไหม ไปที่โลกของเธอน่ะ
大正解！さすがうずめ、私たちもうすっかり以心伝心だね。
ถูกต้องแล้วสมแล้วที่เป็นอุซุเมะเดาได้ถูกปิ๊งเลย พวกเราเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดีขึ้นแล้วสินะ
ネプッチの気持ちはすげえ嬉しいよ。
เพราะว่าการมาของเธอทำให้ฉันน่ะดีใจมากเลยนะเนปจิ
それに、ネプッチの国だから、きっとすごくいい国だってのはわかる。
และฉันก็รู้ดีว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่เยี่ยมขนาดไหน นั่นคือเมืองของพวกเธอสินะ
けどごめん。一緒には行けない。
แต่ว่าฉันขอโทษนะ ฉันคงไปกับพวกเธอไม่ได้หรอก
どうして？ここには誰もいないんだよ。そうだ、二人で一緒に女神をやるってのはどう？
ทำไมล่ะ ที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่แล้วนี่นา แล้วเธอจะ แล้วพวกเราเป็นคู่หู CPU ก็ได้นี่นา
うずめたら国民のみんなだってすぐに受け入れてくれるはずだよ。
ฉันรู้นะว่าพวกคนของเมืองฉันน่ะจะต้องรักเธอแน่ๆเลย
実はさ、昔みんなで話し合ったんだ。この世界を捨てて異世界へ逃げるのはどうかって。
ก่อนนะเนปจิ ฉันก็บอกกับทุกคนไว้สักก่อนไว้ก่อนหน้านี้เลยแหละ เรื่องที่ฉันจะออกจากโลกนี้ และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
でも、みんな言ったよ。仮にそれが可能でも、こんな世界だけど、自分たちが生まれ育ったこの世界を
แต่ว่าคำตอบก็ยังคงเหมือนเดิมนะ
捨ててまで逃げたくないって。
ถ้าเกิดว่าฉันได้ออกไปจากที่นี่ ก็จะคงไม่มีใครคอยดูแลโลกใบนี้แน่ๆ โลกใบนี้ ไม่สิ มิตินี้ก็จะเสื่อมสลายไปโดยสมบูรณ์
最後までみんなでこの世界であがこうってさ。
พวกเราต้องการที่จะอยู่ในโลกนี้จนวาระสุดท้ายนะ
まあ、その後調べた結果、そもそもこの世界の文明レベルじゃ次元を超えることはできないって判明したってオチなんだけどな。
ก็นะ บางทีอาจจะต้องหาวิธีการอะไรอยู่นะ พวกเราอาจจะเจอประชากรของโลกนี้อยู่ไม่ที่ใดสักที่หนึ่งก็ได้นะ หรือไม่ก็อยู่ๆก็เดินทางมาอีกมิติหนึ่งอะไรเงี้ย
うずめ。
อุซุมิ
なんだよ、そんなしけた顔すんなよ。別に今生の別れじゃないんだし、またいつか会えるだろ。
แหมไม่เอาหน้า อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ ฉันไม่ได้ตายหรืออะไรหรอกนะ พวกเราต้องได้เจอกันอีกแน่ๆ ใช่ไหมล่ะ
もしかしたらあの紫ババアが世界崩壊の原因で、倒したら元に戻るかもしれない。
และอย่างถ้าจัดการคุณป้าม่วงได้แล้วก็ โลกนี้อาจจะกลับสู่สภาวะปกติก็ได้นะ
そうしたら俺はこの町を、いや、この国を復興する。
ถ้าถึงตอนนั้น ฉันจะคืนชีพให้กับเมืองนี้ แล้วก็สร้างเมืองนี้ในแบบที่ฉันต้องการ
ゼロから、いや、マイナスからのスタートだが、ネプッチの国に負けないようなすげえ国にする。
ฉันจะเริ่มต้นมันจากศูนย์ ไม่สิ บางทีอาจจะต้องเริ่มต้นจากการติดลบเลยก็ได้ แต่ฉันจะทำให้เมืองนี้เป็นเมืองที่สุดยอดให้ได้เลย
それが実現したら、ネプッチの国に遊びに行くよ。
ถ้าถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวฉันค่อยไปเยี่ยมที่เมืองของเธอบ้างก็ได้นะ
けど、一人は寂しくない？心細くない？
แต่ว่า เธอจะไม่โดดเดี่ยวเหรอ เธอ ที่เธอไม่มีคนคอยช่วยเหลืออย่างเงี้ย
まあ、ここにはウミオもいるし、ひよこ虫やスライヌたちだっている。逆に騒がしいくらいさ。
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมียูมิโอ พวกเบบี้บัค แล้วก็เหล่าโดโก้มากมาย ที่อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะ
うずめ。
อุซึเมะ
ま、そういうことだ。プリンばっか食って怠けてると、あっという間に追い越しちまうぞ。
เอาเถอะ อย่างน้อยเธอที่ขี้เกียจแล้วหากินแต่พุดดิ้ง เมืองของฉันก็คง ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่หรอก
そうだな。人口はざっと10万。あ、いや、やっぱり100万は欲しいな。
นั่นสินะ ฉันคิดว่าถ้าอยากจะให้ความนิยมเนี่ยติดสักร้อยพันไม่สิ เป็นล้านเลยดีกว่า
でもって、街中にはエレベーターや動く歩道やガラスのチューブの中をタイヤのない車が飛んでるんだよ。
บางทีเมืองนี้อาจจะสามารถสร้างเครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถสร้าง วอลที่สามารถสร้างกำแพงที่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ แล้วก็สร้างรถที่ไม่ต้องมีล้อเลยก็ยังได้เลยนะ แถมทำกับกระจกอีกต่างหาก
そして国民は全身タイツみたいな服をって、それはダサいからやっぱいいや。
และแถมทุกคนก็สามารถใส่ชุดปาร์ตี้ ไอเรื่องนั้นลืมที่จะพูดไปสินะ
で、俺は思うんだが、時代はまさに情報化だ。インターネットを普及させて、ゲームだってオンラインで遊べるようにするんだ。
แล้วก็พอมาถึงช่วงของเทคโนโลยี ฉันจะสร้าง World Wide Web มาด้วย ให้ทุกคนได้เล่นเกมออนไลน์ที่พวกเขาต้องการเลย
オンラインなら自宅にいても格闘ゲームやレースゲームで対戦できたり、RPG で一緒に冒険することもできるんだ。
ถ้าพูดถึงเกมออนไลน์ก็ต้องมีพวกแบบ fighter หรือว่า racing ใช่ไหมล่ะ หรือไม่ก็ RPG ที่ไปประจนภัยร่วมกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
そんなすげえ楽しい国を、あ、いや、楽しい世界を俺が作っていくんだよ。
ฉันก็หวังว่าไม่สิฉันต้องทำให้ได้ จะสร้างมันให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยเมืองอันแสน perfect อย่างนั้นน่ะ
それってすげえかっこいいことだと思わないか？
ไม่คิดว่ามันเจ๋งอย่างนั้นเหรอ
そうだね。すごくかっこいいことだと思う。
นั่นสินะฉันคิดว่ามันเจ๋งสุดๆไปเลยแหละ
最初さ、目覚めてから真っ先にやろうとしたんだけど、その時は誰もついてこれなかったんだよ。
ตั้งแต่ฉันตื่นมาที่อยู่ที่นี่ เธอก็รู้นะ ว่าครั้งแรกมันอาจจะเหนื่อย เพราะว่าไม่มีใครอยู่ตามฉันเลย
海男には10年は早すぎるって言われたよ。
ยูมิโบบอกฉันว่าฉันคงไม่พร้อมที่จะสร้างสิ่งนั้นใน10 ปีนี้หรอก
わかるわかる。私もよく言われるよ。
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ฉันเองก็ต้องทำอะไรแบบนั้นเยอะเหมือนกันแหละ
けど、ありきたりなものよりまだ見たことがないものを求めて夢見ることは悪いことだとは思わないぜ。
แต่รู้อะไรไหมเนปจิ ฉันไม่คิดว่ามันแย่หรอกนะที่จะทำให้มีความฝัน ที่อยู่ในตัวของตัวเองและคิดจะสร้างมันขึ้นมานะ
それに、こうして夢を妄想するのは楽しいしな。
แต่ว่าพอได้คิดเกี่ยวกับความฝันบ้าๆนั้นแล้วมันก็รู้สึกสนุกขึ้นมาทันทีเลย
実現するといいね。
ก็ฉันหวังว่าเธอจะทำมันสำเร็จนะอุซุมิ
ああ、絶対実現してみせるさ。
สักวันหนึ่ง ฉันต้องทำมันให้ได้ และนี่คือช่วงเวลาของ Next Station คุณรู้ใช่ไหมว่านี่คือช่วงเวลาของอะไรช่วงเวลาของ Next Station ยังไงล่ะ รอบนี้ผู้ประกาศข่าวก็คือฉันเนปจูและ น้องสาวเนปเกียเองค่ะ และเนปเกีย ไม่เคยเห็นในสภาพแปลงร่างเลยใช่ไหมล่ะ นั่นสินะ หนูเองก็แปลกใจมากเลย ที่มีความสามารถของคุณอุซุเมะคอยช่วยพวกเราด้วยนะ นั่นคือการแปลงร่างในการต่อสู้ครั้งแรกของพวกเราในการต่อสู้กับเจ้ายักษ์ด้วยนะว้าว พอมาพูดอีกทีนึง จะว่าไงดี หรือว่าอยากจะแปลงร่างได้อีกรอบเหมือนกันนะถ้าไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นอีกไง น่าสินะเรายังเหลือ มาจิคอน แล้วก็เหล่าลูกสมุนด้วยนี่นะที่มีชื่อว่า อะไรนะรูปร่างคล้ายๆมะเขือม่วงอะนะ พี่สาว หนูว่าน่าไม่ใช่ประเด็นนะ หนูว่าพี่สาวน่าจะเกลียดมันมากกว่า ขอเรียกว่าคุณป้ามะเขือม่วงก็แล้วกันนะ เรียกง่ายดี เอาล่ะก็อย่าลืมท่านนะว่ารอบหน้าเราต้องได้เจอคุณป้านั่นอีกแน่ๆ เอาแหละ เอาเลยนะเนฟเกียร์ รีวิวเกี่ยวกับ episode หน้าทีนะ ศัตรูในครั้งใหม่ที่เผชิญต่อหน้าพวกเรา เส้นทางของคุณอุซุเมะที่เราได้พบเจอ จะเป็นวิธีที่ทำให้พวกเราได้กลับบ้านไหม แถม monster ก็โจมตีมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ในที่สุด พี่สาวก็เจอระบบที่หายสาบสูญด้วย episode ครั้งต่อไป มอบพลัง การ preview ในวันนี้ก็ไม่ใช่การ preview แต่ไม่ต้องกังวล พวกเราคงได้เจอดีไม่ช้าแน่ๆ ไว้เจอกันครั้งใหม่ครั้งหน้ากันนะ และก็เข้าสู่ช่วง VR และเราก็ต้องมาเจอกับเนปจูนเวอร์ชันอัปเกรด หรือเปล่า ใช่จริงด้วย
どうも。
ดีจ้าฉันกลับมาอีกแล้วนะ
またまた私、やってきちゃったよ。昆虫を探すのにすっかり歩き回っちゃってさ。は
ฉัน
あ、
พยายามหาแมลงนะ
疲れた。
แต่ว่าเหนื่อยชะมัดเลย
というわけで、隣、
จะว่าอะไรไหม
いいよね。
ถ้าฉันขอนั่งข้างๆคุณน่ะ
新しい次元はさ、今まで見たこともない昆虫がいっぱいで飽きないんだよね。
Dimension ที่ไปเจอมาเต็มไปด้วยแมลงที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อนเลย
さっきなんか結構大きくて赤い
ฉันหา
Y 字状の触覚がある蝶の幼虫を見つけてさ、
ผีเสื้อตัวใหญ่ที่ชื่อว่าลาเวสด้วย
うわー、新種発見って
โอ้นี่มันหายากสุดๆไปเลยแต่ว่ากว่าจะจับมันได้ค่อนข้างจะเหนื่อยสุดๆไปเลยแหละ
捕まえようとしたら、突然糸を出して硬いさなぎになっちゃったんだ。でね、<laughs> そのさなぎさ、眠たそうな目がついてるの。
แล้วก็ ปุ๊บป้าเองก็ทำตาเหมือนหลับตลอดเวลาเลย
正面から見ると可愛くってさ、
ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ
ゲットだぜってするのかわいそうになって、
ฉันก็เลยปล่อยมันไป
結局捕まえられなかったんだ。
แต่ฉันคิดว่าน่าจะเจอผีเสื้อที่สวยๆเข้าสักวันหนึ่งนะ
あの子は絶対綺麗な蝶になるよ。
ฉันแน่ใจเลย
お前の昆虫話はいいから、
พูดถึงเรื่องราวของแมลง
羽の落書きを早く何とかしろよ。
เธอคงมีอะไรให้ดูใช่ไหมล่ะอ๋อจริงด้วยจริงด้วย
そうそう、言い忘れてた。さっきもさなぎを見ていたらね、風船みたいな丸いモンスターが近づいてきてさ、
ระหว่างที่จับแมลงกันอยู่ ฉันเจอ monster อยู่ด้วยแหละ
突然マイクを取り出してクロちゃんみたいな声で歌い始めたんだ。それでね、
และตอนนั้น <laughs>
気づいたら寝ちゃってたみたいで、周りを見渡すと
แล้วพอฉันตื่นขึ้นมาฉันก็รู้ตัวว่าฉันก็หลับไปแล้วฉันก็เห็นครอส
クロちゃんとサナギが落書きされてて、
แล้วก็
おかしいのなんのって。
พวกแมลงกำลังไต่อยู่แค่คิดก็ตลกแล้ว
しかも私も顔に落書きされててさ、
อยากเห็นสีหน้าคุณตอนนั้นจังเลย
みんな揃って面白い顔しちゃってて、
น่าจะเป็น
おかしいでしょ。
สีหน้าที่แบบ
私ももう思わず大爆笑しちゃったんだ。
มันน่ากลัวเลยใช่ไหมล่ะแค่คิดก็ฮาแล้ว
笑い事じゃねえ。
ไม่ตลกเลยนะเฟ้ย
おっとっと。
โทษทีโทษที
とはいうものの、
แต่ว่า
そんな状況になったら笑わない方がおかしいよね。
คุณต้องอยู่ในที่นี้ตลอดใช่ไหมล่ะคุณคงไม่หา
ねえ。
ใช่ไหม ไม่รู้สิ นึกไม่ออก
え、
เอ๊ะ
そうかな。
จริงเหรอ
チャームポイントに落書きなんかされたら怒るに決まってんだろ。
แหม พูดแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจ ใครจะตามเธอทันล่ะ
まあいっか。
เอาเถอะ
感性は人それぞれだもんね。
ทุกคนก็มีความตลกในตัวเองอยู่นะ
おっと、
โอ้
未知の昆虫が私を呼んでいるみたい。
ดูเหมือนว่าเหล่าแมลงกำลังรอฉันอยู่ ให้ไปค้นหา
じゃあ私、そろそろ昆虫探しに戻るとするね。
โอเค นั้นเดี๋ยวขอไปตามหาแมลงเพิ่มต่อกันนะ บ๊ายบาย เนปจูนคนนี้ชื่นชอบการหาแมลง และอีกด้านหนึ่ง Zero Dimension
ぐだー。ぐだー。
こら二人とも、いつまでだらけているんだ。少しは若者らしくシャキッとしないか。
อ้าวทั้งสองคน คิดจะทำตัวอึดอัดอย่างนี้ไปอีกนานขนาดไหน คุณยังอายุน้อยที่จะทำตัวอึดอัดอย่างนี้นะครับ
だってでっかいのと戦った時の疲れが取れないんだもん。
แต่ว่ายูมิโอหลังจากที่สู้กับเจ้ายักษ์นั่นก็แทบจะไม่มีแรงออกไปไหนเลย
俺もなんだか気合が入んなくてよ。
ใช่ ฉันไม่มีเรี่ยวแรงเลยนะเนี่ย
だるー。
ぐだー。
はあ、まったく今までの威勢は一体どこに行ったのやら。
ให้ตายสิ จิตวิญญาณในการต่อสู้ของทั้งสองคนมันหายไปไหนแล้วครับเนี่ย
ごめんなさい。なんだかお姉ちゃんまで迷惑をかけちゃって。
หนูต้องขอโทษด้วยนะ ที่เป็นสาวของหนูชอบทำตัวอะไรอย่างนี้ตลอด
気にすることはない。こんな風に燃え尽きるほど二人とも気を張っていたんだろう。
ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอกครับ ผมแน่ใจเลยว่า energy ของทั้งสองคนคงจะกลับมาถ้ารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเจ้ายักษ์นั่นแน่ๆ
それに元の世界に戻ればまた仕事漬けの日々が待ってるんだし、少しくらいここでのんびりしてたってバチは当たらないよ。
แต่ว่าพอมาลองคิดดู เราสามารถทำอย่างนี้ได้ทั้งวันเลยดินะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากลับไปที่บ้านก็ต้องโดนฮิตสืบบ่นแน่ๆ เพราะงั้นอยู่ที่นี่ไปน่าจะง่ายกว่านะ
お姉ちゃん。
พี่สาว
ならばギアッチ、今日は俺に付き合ってくれないか。
ว่าแต่คุณดิเกียจิ คุณมีอะไรจะคุยกับผมในวันนี้เนี่ยเหรอครับ
私ですか？構いませんけど、どこに行くんですか？
หนูเหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่นา ว่าแต่พวกเราจะไปไหนกันดีอ่ะ
なんだなんだ、もしかしてそれってデートの誘いか？
เอ๊ะอะไรเหรออะไรเหรอ อย่าบอกว่าทั้งสองคนกำลังจะไปเดทอย่างนั้นเหรอ
まさかここに来てネプギアにモテ期到来。
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าเนปุเกียเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วอย่างนั้นเหรอ
これは姉として二人が健全なお付き合いするかチェックしなきゃ。
หมายความว่าพี่สาวคนนี้จะต้องเพิ่มระยะห่างให้กับน้องสาวตัวเอง เพื่อให้น้องสาวตัวเองได้มีชีวิตที่ เสรีมากขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
よしねプチ、そうと決まれば尾行だ。
งั้นเอางี้เป็นไงเนปจินั้นเราก็ไปเดทด้วยดีกว่าไหม
そうなんですか？
เอ๊ะอะ หมายความว่าไงงั้นเหรอ
<laughs> 照れるギアッチは可愛いな。
<laughs> เอาจริงคุณเกียจิเองก็น่ารักเหมือนกันนะครับ
けど残念ながらそんな洒落たものじゃないんだ。
แต่ว่าต้องขอโทษทั้งสองคนด้วย ที่มันไม่ใช่อย่างที่ทั้งสองคนคิดหรอกนะครับ
昨夜散歩していた時に興味深い施設を見つけてね。
พอดีว่าผมไปเจอสถานไปเจอโรงงานที่น่าสนใจเข้าก็เลย จะไปตรวจสอบสักหน่อยนะครับ
そこにギアッチが求めるデータがあるかもと思って誘わせてもらったのさ。
และผมคิดว่าคุณเกียจิเองก็คงสนใจใน Data ที่อยู่ในโรงงานนั้นเช่นกัน ก็เลยชวนไปด้วยนะครับ
なんだ、ちょっとびっくりしちゃいましたよ。
อ๋อ ครับอย่างนี้นี่เองหนูก็ตกใจหมดเลย
もしかしてギアッチはそっちの方が良かったのかな？
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเกียจินี่ไปเดทจริงๆ ปฏิกิริยาของคุณเนปจูนจะว่าอย่างไงนะครับ
もう、からかわないでください。
โมอย่ามาแกล้งอยู่อย่างนี้สิ
はは、すまない。
อ่า ขอโทษนะครับ
さてそういうわけだが、ウズメとネプッチはどうする？俺としては二人が来ても構わないけど。
แล้ว ทั้งสองคนว่าไงนะครับ เนปจิคุณอุซึเมะ จะอยู่ที่นี่ต่อหรือจะไปกับพวกเราด้วยนะครับ
ここにいても特にすることないし、俺もついていくかな。ネプッチはどうする？
อืม อยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วฉันไปด้วยดีกว่า แล้วเนปจิล่ะเอาไง
うずめが行くなら私も行く。
一人で留守番ってのも退屈だしね。
ถ้าอุซุเมะไปฉันก็ไป ก็น่าเบื่อแล้วนะที่จะอยู่ที่นี่ทั้งวันน่ะ
なら、みんなで行こうか。
งั้นพวกเราไปกันเถอะครับ โอเค รู้สึกว่าเนื้อเรื่องก็ต้องพักไว้แค่นี้ก่อน เอ๊ะ หรือว่าจะมีเนื้อเรื่องเพิ่ม อ๋อโอเค มันเป็นเนื้อเรื่องต่อ โอเค นั้นพักไว้แค่นี้ก่อนเลยกัน ค่อยๆทยอยกันไปเรื่อยๆ โอเค ก็สำหรับ Megadimension Neptunia VIIR ก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย